เสียงหมาเห่าโหยหวนจากท้ายหมู่บ้าน ดังขึ้นระรอกแล้ว ระรอกเล่า ลมพัดแรงจนใบกล้วยกระพือเสียงดังกรอบแกรบ บอย หมู่บ้านนี้เงียบดีว่ะมิ่ง แต่หมาเห่าโคตรน่ากลัวเลย ครูมิ่ง เขาว่าหมาหอนตอนดึกนี่ไม่ดีนะ โดยเฉพาะคืนเดือนดับ บอย อย่าบอกนะว่าแกจะเชื่อเรื่องผีปอบอะไรนั่น ลุงแบนเดินเข้ามาพร้อมตะเกียง พูดเบาๆไว้ลูกหลานเอ้ย ที่นี่มันมีของจริง ไม่ใช่เรื่องเล่าเล่นๆ ลุงแบนเล่าว่าหมู่บ้านห้วยซอมีเสือสาย ผีปอบที่สืบสายเลือดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ใครที่มีสายเลือดนี้จะถูกเรียกว่าคนเสือ กลางคืน ดวงตาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมแดง บางรายกลายร่างได้ บางรายเพียงส่งต่อหิวเลือดผ่านจิต คืนนั้น ครูมิ่งออกไปตามเสียงร้องของหญิงสาวที่เหมือนดังมาจากท้ายหมู่บ้าน เขากับบอยถือไฟฉายเดินตามทางดินไปจนถึงป่ากก บอย เสียงมันเหมือนคน แต่ไม่มีร่างเลยว่ะ ครูมิ่ง นั่นไง เงานั่นเห็นไหมเหมือนคนสี่ขา เสียงข่วนพื้นดังแกรกๆ ก่อนเงาดำพุ่งผ่านหน้าไฟฉายไปอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่รีบหนีกลับบ้าน เห็นลุงแบนกับหมอขวัญยืนรออยู่ พร้อมถือมีดหมอและตะกรุด หมอขวัญ พวกแกไปเรียกมันตื่น เสือสายมันเริ่มออกล่าอีกแล้ว เช้าวันต่อมา จันชายที่หายไปหลายเดือน กลับมาที่หมู่บ้าน ผิวซีด ตาแดง พูดจาแปลกๆ และกินดิบ แป้ง พ่อ จันกลับมาแล้ว หมอขวัญ อย่าเข้าใกล้ลูก คนผู้นี้ไม่ใช่จันแล้ว คืนนั้น หมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวน ควายตายสามตัว เลือดหายไปหมด ลุงแบนพาพรานในหมู่บ้านออกตามรอยเท้าใหญ่คล้ายเสือ แต่ปลายเล็บกลับเป็นเหมือนมือคน ในที่สุด หมอขวัญสารภาพกับครูมิ่งว่า เธอเองก็มีสายเลือดเสือสาย และแป้ง ลูกสาวของเธอเริ่มมีอาการเดียวกันในคืนเดือนดับ หมอขวัญ ฉันเคยสาบานว่าจะหยุดสายเลือดนี้ แต่เลือดมันไม่ยอมตาย ถ้าอย่างนั้นต้องหาทางขับมันออกให้ได้ ก่อนที่แป้งจะกลายเป็นเหมือนจัน หมอขวัญจึงประกอบพิธีกลางลานวัดเก่า โดยมีลุงแบนกับครูมิ่งช่วยดูแล แต่ระหว่างพิธี เสียงคำรามดังก้องจากหลังป่า ร่างของจันพุ่งออกมา พร้อมตาแดงก่ำดังไฟ จัน เสียงทุ้มต่ำ เลือดต้องต่อเลือด ไม่มีใครหนีพ้นสายนี้ได้ แสงไฟจากตะเกียงสะท้อนเงาในป่า หมอขวัญท่องคาถาเรียกวิญญาณบรรพบุรุษ ลุงแบนโยนเกลือรอบวงพิธี บอยยกกล้องมาถ่ายแต่ไฟดับพรึบ บอย เฮ้ย มันมาแล้ว ครูมิ่ง อยู่ในวงไว้ อย่าออกไป เสียงคำรามแผดก้อง จันกระโจนเข้าหาแป้ง แต่หมอขวัญใช้มีดหมอตัดเข้าที่แขน ร่างของจันล้มลง ก่อนจะกลายเป็นเถ้าดำที่สลายหายไปในอากาศ แป้วร้องไห้โฮในอ้อมแขนแม่ หมอขวัญยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะหันมาพูดเสียงแผ่ว สาบานได้ไหมมิ่ง ว่าถ้าฉันเป็นต่อไป แกจะไม่ปล่อยฉันไว้นะ ไฟฉายในมือครูมิ่งส่องขึ้น ในดวงตาของหมอขวัญตอนนั้น แววตาเหลืองอมแดงกำลังแผดส่องในความมืด
เสียงระฆังวัดดังแผ่วในเช้ามืด หมอกลงจัดทั่วหมู่บ้าน บอยเดินถือกล้องไปที่บ่อนน้ำหลังวัดเพื่อถ่ายภาพ แต่ทันทีที่เขาก้มมอง น้ำในบ่อกลายเป็นสีแดงคล้ำ และมีฟองผุดขึ้นเรื่อยๆ บอย เสียงสั่น มิง มิง มาดูนี่เร็ว ครูมิงวิ่งมาพร้อมไฟฉาย อะไร อุ้ย นั่นมันเลือดเหรอ ลุงแบนเดินมาช้าๆ คืนนี้มันออกล่าอีกแล้ว ของในบ่อคือสัญญาณ หมอขวัญยังไม่ไปไหน กลางวันนั้น ครูมิงเข้าไปตรวจบ้านหมอขวัญ ภายในเงียบสนิท มีรอยข่วนเต็มผนังไม้ ประตูด้านหลังเปิดแง้มไว้ เหมือนมีใครเพิ่งเดินออกไป ครูมิงพำพำ หมอขวัญ ท่านอยู่ไหนกันแน่ แต่เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังจากใต้ถุนบ้าน แป้งตะโกนจากนอกบ้าน ครูมิง อย่าลงไปนะ ไฟฉายสะท้อนให้เห็นมือซีดๆ จับขาครูมิงไว้แน่น ก่อนเลือนหายไปในเงามืด ครูมิงรีบถอยหลัง ลมหายใจหอบ แป้งเดินเข้ามาพร้อมเหงื่อเต็มหน้า ดวงตาเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรื่อๆ ลุงแบนเห็นเข้าก็หน้าเคร่งทันที เลือดของแม่เริ่มตื่นในตัวลูกแล้ว เราต้องหาหมอพนะคำให้ไว คืนนั้น หมอพนะคำมาถึงหมู่บ้าน ชายร่างสูง ใส่ชุดดำ ใส่ผ้าขาวม้าแดงคล้องไหล่ ในมือถือขันน้ำมนต์และเขี้ยวเสือดำ หมอพนะคำพูด วิญญาณเสือสายไม่ดับง่าย มันต้องการร่างใหม่ และเด็กสาวคนนั้นคือภาชนะที่มันรออยู่ ครูมิ้งพูด นั้นเราต้องช่วยแป้งก่อนที่มันจะเข้าครอบงำเต็มตัว หมอพนคำพาพวกเขาไปที่วัดเก่า เพื่อทำพิธีสะกดเสือสาย แสงเทียนรอบอุโบสถสั่นไหวเหมือนลมพัด ทั้งที่อากาศนิ่งสนิท กลางดึก ฟ้าผ่าดังสนั่น เสียงเสือคำรามก้องไปทั่วป่า แป้งนั่งอยู่กลางวงพิธี สั่นเทิม น้ำตาไหลอาบแก้ม แป้ง พูด ครูมิ้ง ถ้าหนูทำร้ายใคร ช่วยฆ่าหนูด้วย ครูมิ้ง อย่าพูดแบบนั้น ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้น หมอพนักคำเริ่มสวดคาถา น้ำมนต์กระเพื่อมแรงราวกับมีอะไรอยู่ข้างใต้ แล้วจู่ๆ ไฟเทียนทั้งหมดดับพรึบ เสียงกรอบดังขึ้น หลังคาไม้แตกเป็นรอย บางสิ่งกระโดดลงมาจากขือ นั่นคือร่างของหมอขวัญ เธอในสภาพเส้นผมยาวรุงรัง ดวงตาสีเหลืองฉายแสง หมอขวัญเสียงแหบต่ำ อย่ามาขวาง เลือดต้องต่อเลือด ลูกของข้าเป็นของข้า ครูมิง หมอขวัญ ท่านจำข้าได้ไหม นี่มิงนะ หมอขวัญ มิง เจ้าสาบานว่าจะไม่ปล่อยข้าไว้ จำได้ไหม ร่างของเธอแผ่รังสีดำพวยพุ่งออกมาจากตา หมอพนักคำชูเขี้ยวเสือดำขึ้นฟ้า แล้วตะโกนคำสาป สายฟ้าฟาดลงกลางอุโบสถ พื้นดินสั่นสะเทือน แป้งล้มหมดสติ หมอขวัญคำรามลั่น ก่อนร่างจะระเบิดเป็นฝุ่นดำ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ฝุ่นนั้นซึมเข้าสู่ร่างของแป้งอย่างช้าๆ เช้ารุ่งขึ้น แสงแดดส่องผ่านหมอกจาง แป้งฟื้นขึ้นมาช้าๆในอ้อมกอดครูมิ้ง เธอดูปกติ แต่ในแววตายังมีประกายสีเหลืองวาบอยู่ชั่วขณะ บอยพูด จบแล้วสินะ ลุงแบนพึมพำเบาๆ ยัง สายเลือดเสือสาย ไม่มีวันจบง่าย กล้องแพนออกจากใบหน้าแป้ง ไปยังป่าด้านหลังหมู่อ่าน เสียงคำรามแผ่วๆ ดังขึ้นอีกครั้ง กรือ